สามหัวข้อย่อยนะครับ สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดสาม แต่อาจจะมีเรื่องนั้นไม่มีใครแก้ไขนะฮะไม่มีใครแก้ไขก็รับรองนะครับ ในวันนะครับคือทาง เมียนสถานการณ์เมียนมาก็ใน ทุกๆทุกๆมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศูนย์สั่งการทาง แรงงานที่ กลับมาจาก จังหวัดปรี โรงงานอุตสาหกรรมนะครับตอนนี้ก็ ลำบากนะครับเพราะนั้น วันนี้ก็ มาคุยหลายๆจังหวัดเนี่ยเดินพยายามเดินทางข้ามเข้ามาใน ฝ่ายปกครองนะห้องป้องกันจังหวัดลองไหนบ้างนะครับแล้วก็ขอความกรุณาทางฝ่ายความมั่นคง
ตำบลจระเข้เผือกนะครับโดยมีการกำหนดมาตรการนะครับห้ามประชาชนเนี่ยนาทีนะครับถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาของ
ไม่ตั้งงบเบิกเบี้ย
ของ แรงงานต่างด้าวชาวพม่านะครับก็ให้กลับมาที่ด่านเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักในการดูแลพื้นที่นะครับ
ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองและตำบล จระเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับหนึ่งด่านสามแยกบ้านเก่าตรงหมู่หนึ่งตำบลตำบลบ้านเก่าอำเภอเมือง นะครับ
ให้มี
เออสิงหาที่มันก็มันปรับตัดใหม่
มาตรการนะครับให้ จังหวัด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่ ห้องประชุมชั้นสองนะครับก็ในที่ประชุมวันนั้นศูนย์ประสานงานความมั่นคงนะครับกทบสิบเจ็ดเป็นสถานที่กักตัวก็
อยากจะให้ทาง สำนักงานจังหวัดมีเพราะว่าหลายๆจังหวัดตอนนี้เขาก็ แทบจะปิดหมดแล้วเพราะฉะนั้น ปิดอำเภอนะครับแล้วก็ คำสั่ง พื้นที่สั่งการชายแดนวันนี้เป็นการประชุมศูนย์สั่งการชายแดนนะครับก็คงจะต้องมา
สำหรับด้านขนส่งนะครับก็จะงดการให้บริการขนส่งข้ามเขตจังหวัดยก
สั่งนะครับในคำสั่งเรา กำหนดว่าไง
การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับจังหวัดกาญจนบุรี เปิดเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับก็จะลดเพื่อเพื่อลดการ
ก็แบ่งเป็นสามผลัดนะครับ แล้วก็จะยกเว้นในเรื่อง การขนส่งพัสดุภายในประเทศนะครับ ทั้งนี้โดยการดำเนินการเนี่ย